สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้นะคะแม่เคจิก็
สวัสดีครับ
เริ่ม <laughs> เคจิสวัสดีครับอยู่หลังกล้องนะคะ วันนี้แม่เคจิก็เริ่มต้นวันด้วยการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีครั
อ่ะสวัสดีครับ
บ
เดี๋ยวให้ดูเคจินะคะ เคจิเขาอยากสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
เคจิก็กำลังกินข้าวเช้าอยู่เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ฮายสวัสดีครับ สำหรับตอนนี้นะคะ แม่เคจิก็กำลังเตรียมตัวนะคะ จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็เลยให้จิให้เคจิเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ตรงข้ามนะคะ เพราะว่าเรียนค่อนข้างเช้าเนาะ ก็ยังกินข้าวไม่เสร็จนะคะ ก็เลยให้นั่งด้วยกัน แต่คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นเด็กดีนะคะ ไม่กวนเนาะ ก็มีหนังสือให้เล่น มีรถให้เล่นนะคะ ตอนนี้แม่เคจิก็กำลังรอคุณครูอยู่นะคะ เขาก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะ อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็เลยมานั่งคุยกับทุกคนก่อนนะคะ วันนี้ก็จะชวนมาเป็นนักเรียนด้วยกันนะคะ เพราะว่าแม่เคจิก็เป็นคุณครูไม่ได้เนาะ ก็ยังสอนใครไม่ได้ เพราะเพราะว่ายังไม่ได้เก่งอะไรนะคะ เราก็ยังเรียนอยู่ทุกวันนะคะ วันที่คุณครูไม่สอนเนี่ย เราก็เรียนการพูดเนาะ การพูดการฟังในชีวิตประจำวันของเราก็พูดให้ถูกไวยากรณ์นะคะ สำหรับการเรียนเนาะ เรียนในหนังสือนะคะ ก็เพิ่งเรียนเล่มนี้เนาะ เล่มสีชมพูนะคะ ก็อยู่ในระดับกลางๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อหลังจากที่เราหยุดกันไปน่าจะ สามสี่ เดือนได้แล้วนะคะ ครูก็ตามนะคะ ครูก็ตามจี้นะคะ ให้เรียน <laughs> หาวิธีการเรียนทุกวิถีทางนะคะ หลังจากที่มีโควิดนะคะ ก็ไม่ได้สอนเลยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะมาเรียนทางออนไลน์แทนนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าการเรียนการสอนจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เรียนผ่านทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวแม่เคจิจะพาทุกคนมาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ไม่ได้เจอคุณครูมาหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนานะคะ เดือนนี้เดือนอะไรแล้ว มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา ห้าเดือนแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ลืมหมดแล้วนะคะ ว่าเรียนถึงไหนแต่ครูโน้ตไว้นะคะ จำได้ก็บอกว่าให้เริ่มเรียนตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ แม่เคจิก็เตรียมตัวอ่านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เตรียมตัวอ่าน เตรียมตัวหาคำศัพท์เนาะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรียนเนี่ยก็จะได้ไปเร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหาคำศัพท์เนาะว่าอันนี้แปลว่าอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนก็หาไว้เลยนะคะ แม่เคจิก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราอะมีเวลาน้อยนะคะ เราไม่ได้มีเวลาเรียนทั้งวันเหมือนคนอื่น เพราะว่าเป็นแม่บ้านเนาะก็ต้องทั้งเลี้ยงลูกนะคะ ทำงานบ้านอื่นๆ อย่าง อย่างอื่นเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยไป เอ่อ เราก็ทำยังไงก็ได้ให้การเรียนของเราเนี่ยไปเร็วที่สุดเนาะ แม่เคจิก็อาศัยตอนที่เคจิหลับนะคะ แล้วก็มานั่งอ่านหนังสือเตรียมตัวเนาะ หาคำศัพท์นะคะ เพื่อที่จะให้มันไปเร็วขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าการเรียนการสอนวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่เคจิก็จะเป็นนักเรียนนะคะ ถึงจะ
うしたい。
<laughs> ขออภัยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอพาเคจิไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
そちらの方にありますか、国立の方に。
えっと、こ、
前に、うん、あるって言ってたけど。
あれ、え、国立はないです。えっと、国分寺と立川。
あ、国分寺ね。
はい。
うんうん
国分寺と立川があります。
これ。
うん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 。国分寺は行ったことありますか？
まだ行った、まだ
前に。うん。
行ったことないです。
あ、
まだです。
そう、
はい。
うんうん、そうですか。それじゃもう、あの、い今の状態ではね、あの、日本語の集まって日本語を勉強するっていうのは全部、どこのグループも
そうそう。
やめてると思うよね。
そうそうそう。
もうビショップもいつ開くかわからない。
うん。そうそうそう。みんな一緒。はい。
ね
これ。
え。だから、うん、私もね、あの、他の難しいけど、本文、
はい。
こうん、ひゃくじゅうページのところ読んでみましょうか。
はい。
本文って書いてあるから。
はい。
うん。今からね、始めて、
なんだ。
少しずつでも勉強できたらいいなと思う。
これは何？
教科書も、うん、教科書も私、あの、手に、は、
うん。
ですか。
はい。
はい。それじゃあまた、あの、来週の火曜日じゅうじから勉強しましょう。
はい。はい。
はい。
はい。
お疲れ様でした。
今日はありがとうございます。
それじゃあまたね、さよなら。
お疲れ様です。はい。
はい。じゃあ、ストップし。
はい。ตอนนี้แม่เคจิก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้ประมาณครึ่งบทเนาะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอป๊าป๊านะคะ วันนี้ป๊าป๊าหยุดงาน แต่ว่าไปสอบนะคะ สอบเอา certificate อะไรสักอย่างเนาะ แม่เคจิก็จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่เคจินะคะก็ผิดคาดนะคะ ทุกคนคิดว่าจะเป็นเด็กดีให้แม่ระหว่างที่เรียนเนาะ กวนนะคะ เอาเอาอะไรนะ เอากลุ่ม เอากัมมี่ให้ครูกินบ้างนะคะ เอารถไฟให้ครูดูบ้าง เอารถคันนี้ให้ครูดูบ้าง โอ้ย โอลหม่านไปหมดนะคะ ก็เลยนะคะให้ดูทีวีรอเนาะ เพราะว่าเขาอะเห็นจอเหมือนเหมือนการคุยวิดีโอคอลเนาะกับคุณยายกับคุณย่าประมาณนี้นะคะ เขาก็อยากคุยด้วยเนาะ ก็เลย คุยกับคุณครูคุยกับคุณครูแทนแม่นะคะ ไปแป๊บหนึ่งเนาะในช่วงต้นๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นของแม่เคจิในวันนี้นะคะ ก็เรียนอาทิตย์ละวันเนาะเรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียนไปจนกว่าแม่เคจิจะเก่งเนาะหรือว่าเรียนไปจนกว่าครูไม่สอนนะคะ ก็เอาก็ขอเรียนไปเรื่อยๆค่ะ
パパ。パパ。
おかえりなさい。
暑い。
おかえりなさい。
死んじゃうこれ。暑い。あ、
おかえりなさい。
暑い。
แล้วตอนนี้นะคะแม่เคจิก็กำลังเตรียมเอกสารนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปสมัครงานนะคะทุกคนอ่าไม่ใช่สมัครสิเขาเรียกว่าสัมภาษณ์งานนะคะ เพราะว่าแม่เคจิเนี่ยอยากทำงานบ้างเนาะก็ห่างหายจากการทำงานมาก็น่าจะประมาณเกือบครึ่งปีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนที่อยู่บ้านคุณย่าเนี่ยก็มีแอบทำงานบ้างนะคะเนาะแล้วพอย้ายมาอยู่บ้านตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้ทำอีกเลยเนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดด้วยนะคะ ไม่อยากเจอคนเยอะ และตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะสมแล้วนะคะแล้วเราก็จะเริ่มสมัครงานใกล้ๆบ้านเนาะอันนี้ก็จะไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานที่ร้านยาใกล้ๆบ้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งเภสัชกรอะไรนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะว่าสมัครไปทำอะไรเนาะก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ปั่นจักรยานไปห้านาทีก็ถึงเนาะเดี๋ยวผลการสัมภาษณ์เป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะได้หรือเปล่าเนาะก็ลองไปสมัครเล่นๆนะคะ ก็ไม่ถ้าได้ก็ทำถ้าไม่ได้ก็ไม่ทำนะคะ ก็ลองหาไปเรื่อยๆเนาะเอาที่ใกล้ๆบ้านนะคะ ที่ทำได้แค่วันละอาทิตย์ละ สองถึงสาม วันแค่นั้นนะคะทำได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าไม่มีคนดูเคจินะคะ อืมก็ทำแค่ตอนเช้าๆเนาะแล้วก็ให้ป๊าป๊าช่วยดูเคจิให้นะคะสำหรับใบสมัครนะคะ เราก็จะต้องกรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะคะ เอาเอ่อเขาเรียกไม่ใช่ใบสมัครเป็นเรซูเม่นะคะ ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะ แม่เคจิก็มานั่งเขียนเองเนาะก็ป๊าป๊าก็ถามนะคะ เมื่อกี้ให้เขียนให้ไหม เราก็อยากฝึกเขียนนะคะ ก็เลยเขียนเองดีกว่าเนาะแล้วก็เตรียมเอกสารไปก็แค่เรซูเม่นะคะ แล้วก็ หน้าสมุดบัญชีเนาะ เพราะว่าเคยไปสมัครครั้งปีที่แล้วนะคะ อยู่ๆก็โอเคนะคะ ได้งานเนาะ แล้วก็ขอสมุดบัญชีเลยเนาะ เผื่ออันนั้นก็เผื่อนะคะ เผื่อว่าจะได้บ้างเนาะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เตรียมสมุดบัญชีไปแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะได้แล้วกันนะคะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ เอารูปไปเผื่อด้วยเนาะ เพราะว่าทุกครั้งนะคะที่ไปสมัคร ถึงเราจะเขียนเรซูเม่ไปแล้วนะคะ เขาก็ให้เราไปเขียนใบสมัครแบบฟอร์มของบริษัทนั้นๆอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็เลยจะต้องเตรียมรูปไปติดอีกทีหนึ่งนะคะ การเตรียมเรซูเม่ก็เป็นการเตรียมความพร้อม พอไปถึงปุ๊บยืดเรซูเม่ให้ แล้วก็สัมภาษณ์ได้เลยนะคะ อืม ก็จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ก็จะได้ไปสัมภาษณ์งานเนาะ ให้ป๊าป๊าดูเคจิให้นะคะ แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์งานตอนประมาณบ่ายสามนะคะ ก็ไม่น่าจะนานนะ น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากประสบการณ์เนาะที่แม่เคจิมาอยู่ที่นี่นะคะ การสัมภาษณ์งานเนาะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าอยากลองนะคะ แต่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ตอนอยู่บ้านคุณย่านะคะ แม่เคจิก็ไปทำงานนะ มีแอบไปทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะเนาะก็ทำตอนช่วงเช้านะคะ หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าเนาะ ตอนพอตอนเช้าๆเนี่ย เคจิยังไม่ตื่นใช่ไหมคะ ก็ไปทำงานได้สบายเนาะ พอถ้าตื่นมาก็คุณย่าดูให้นะคะ เนาะ ก็ทำได้น่าจะเกือบเกือบปีนะคะ อืมสำหรับค่าจ้างนะคะ ที่โตเกียวเนี่ย แถวแถวบ้านเนี่ย แถวแถวแถวบ้านแม่เคจิก็ค่อนข้าง รายได้ดีนะ ตอนที่แม่เคจิไปทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เขาก็จ้างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ก็ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อชั่วโมงเนาะ เพราะว่าทำตอนเช้านะคะ ก็คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยตื่นเนาะ เราก็ไปทำตอนเช้าๆ ก็จะได้บวกพิเศษนะคะ แต่ค่าแรงขั้นต่ำที่นี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสิบสาม เยนเนาะ ก็ สามร้อย กว่าบาทนะคะ เนาะ ถ้าที่โตเกียวนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ละร้าน แล้วแต่ละบริษัทเขาจะให้นะคะ อันนี้ที่แม่เคจิจะไปทำก็จะได้เท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองดูเนาะว่าจะได้ไม่ได้ ได้ก็ทำ ถ้าไม่ได้ก็หาใหม่นะคะ แล้วก็แม่เคจิเนี่ยเคยไปสมัครงานก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ไปสัมภาษณ์งานเนาะ อยากไปดูว่าเขาเนี่ยมีการสัมภาษณ์ยังไง เขามี reaction ยังไงกับคนต่างชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแล้วก็บางที่เนี่ยเขานัดสัมภาษณ์งานในวันที่ไม่มีคนดูเคจินะคะ แล้วแม่เคจิทำยังไงเนาะ แม่เคจิก็ถามเขาเลยนะคะว่าเนี่ยมีลูก อันเนี้ยไม่สะดวก เอาเป็นวันอื่นได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าสามารถให้ลูกไปด้วยได้ ไปนั่งสัมภาษณ์ได้เนาะ แม่เคจิก็เอาเคจิไปนั่งสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เคจิก็นั่งอยู่ข้างๆเลย ให้กินขนมนะคะ จะได้ไม่แบบ โวยวายเนาะ ก็เอาขนมให้เนาะ แล้วก็เคจิก็นั่งกินขนม ส่วนแม่กับผู้จัดการเขาก็ก็นั่งสัมภาษณ์นะคะ เขาก็ใจดีนะคะ เขาก็ไม่ได้มี เอ่อ เป็นแบบอารูไบต์เป็นอะไรนะ เป็นงานพาร์ทไทม์นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าคนที่แต่บริษัทที่จริงจังก็มีนะ บริษัทที่เขาอรุ่มอร่วยสำหรับคนที่มีลูกเขาก็เยอะนะคะ ที่แม่เคจิไปก็ อืม เจอมาหลายรูปแบบเนาะ แล้วก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปสัมภาษณ์งานแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนะคะ <laughs> ว่าได้หรือไม่ได้เนาะ เออ ถ้าได้ก็ดีนะคะ จะได้ผ่อนคลายบ้างเนาะ การทำงานคือการผ่อนคลายของแม่เคจินะคะ เพราะว่าได้ออกไปสูดอากาศข้างนอกเนาะ สัก สองสาม ชั่วโมงต่อวันก็ยังดีนะคะ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านเนาะ ทำงานบ้านอย่างเดียวก็ถามว่าเบื่อไหมก็มีเบื่อบ้างนะคะ ถ้าเราได้ทำอะไรในสิ่งที่มันแปลกใหม่เนาะ เจออะไรใหม่ๆทุกวันก็ทำให้เราสนุกกับชีวิตมากขึ้นนะคะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ